ครับ สวัสดีครับ ผมธราธรนะครับ วันนี้มากับ มีดนะครับ มีดหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม ก็ เอ่อปกติเขาจะไม่เงาแวบๆอย่างนี้นะครับ เขาจะมาด้านๆนะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับผม โอเค ก็เอามาปัดเงาครับ เหตุที่มาปัดเงาเนี่ย เพราะว่าเอ่อเก็บไว้ สักพักหนึ่งแล้วน่าจะเกิดความชื้นเกิดขึ้นนะครับ ก็สนิมนี่เต็มหมดเลยนะครับ สนิมแบบคราบแบบ ขึ้นมาฟูฟ่องเลยนะครับผม ก็เข้าใจว่าตอนส่งมาอาจจะ โดนความชื้นนะครับ โดนฝนโดนอะไรพวกนี้ครับ แล้วผมก็ใส่ในซองพลาสติกของเขาไว้เหมือนเดิมซะด้วย แล้วก็เก็บยาวใส่กระเป๋าไว้เลยนะครับ พอวันดีคืนดีดึงออกมาดูแล้ว โอ้ ดึงไม่ออก ตอนแรกดึงไม่ออกเลยนะครับ ก็ดึงออกมาปุ๊บก็ โอ้ สนิมเต็มเลยนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีตัว จีวรด้วยนะครับ ติดอยู่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดร้อย น่าจะร้อยสองปีนะครับผม เอ่อ ก็ขัดออกนะครับ ขัดออกแล้วก็ เลย รับคมด้วยเลยนะครับ เปิดคมเลยนะครับผม เปิดคมเลย เดี๋ยววันนี้จะลองดูว่าเป็นยังไง เอ่อ ก็ เหล็กเขาไม่ได้แข็งอะไรมากมายนะครับ ไม่ได้ทำออกมาไว้สำหรับมา ใช้งานแบบตัดปาดเฉือนอะไรพวกนี้นะครับผม เอ่อ พอเอาผิวด้านๆเขาออกแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นเป็น เส้นเสี้ยนเป็นคราบๆไปหมดเลยนะครับ ไม่ได้เอาไว้ ทำ หรือว่าชุบแข็งอะไร มานะครับผม จะเป็นเหล็กอ่อนๆนะครับ ปลายนี่ก็อ่อนมากเลยนะครับผม อันนี้ขัดแค่ ไม่ได้ให้เงากว่านี้นะครับ เพราะถ้าเงากว่านี้เราก็จะเอาเสี้ยนออกกว่านี้ เดี๋ยว ลาย รอยต่างๆจะหายไปหมดนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเหลือบางๆแล้วนะครับผม แต่ก็ยังมองเห็นชัดเจนนะครับ ก็จะสวยไปอีกแบบครับ ผมก็เลยต้องขัดนะครับ ถึงเวลาก็ อันนี้ เข้าใจว่าเป็น เสมาเสมาครึ่งใบนะครับผม โอเค ลองดูครับ ก็ จับถนัดเบอร์ดีนะครับ ลองดูนะครับ ตัดกระดาษ เอ สี่ นะครับ อันนี้ผมเปิดคมคมใหม่นะครับ คือเปิดคมเลยแหละ เพราะปกติมีดพวกนี้มาไม่คมอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้คมเลยแหละครับ ก็รับใหม่ก็ จะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า เอ่ออันนี้ผมใช้ตัวช่วยนะครับ ใช้ เครื่องรับมีดแบบตั้งโต๊ะที่เป็นแมนนวลนะครับผม ที่เคยรับอยู่ประจำนะครับผม ก็ตั้งองศาให้ได้แล้วก็เปิดคมเลย เปิดคมเสร็จแล้วก็ปัดเงาด้วยหินก้อนย่อยๆเนี่ยแปดก้อนย่อยนะครับ จบที่หมื่นกิจนะครับผม เอ่อแล้วก็มาสะบัดด้วยหนังเก็บงานอีกทีหนึ่งเนื่องจากว่าเขาไม่ได้ชุบแข็งอะไรมานะครับ ตัวเกสรเนี่ย มันจะอ่อนนุ่มมากเลย พอเรา ปาดไปข้างนี้มันก็จะเอียงไปข้างเลยนะครับผม มันจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่ามันเหล็กเหล็กก็ไม่ได้ชุบแข็งมานะครับมีดนั้นนะครับ ครับผม ก็ผมก็เลยรับแค่นี้แล้วก็ปัดเงาเท่านี้นะครับผมก็จะเห็นเส้นๆอยู่เต็มไปหมดนะครับ ก็จะมีตุ่มๆนี่ก็แสดงว่าเขาตีขึ้นรูปเนี่ย เออมันยังไม่ได้เนียนนะครับ ก็จะเป็นหลุมๆบ้างนิดหน่อย นะครับผมถ้าขัดมากกว่านี้ เดี๋ยวตัวหนังสือจะหายนะครับผม ลายจะหายไปละผมก็เลยหยุดแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็มันก็จะ เงาแวบๆอย่างนี้นะครับผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำนะครับ พอดีสนิมขึ้นนะครับผม ก็เลยทำครับ โอเค ต่อไปลองหลอดดูดน้ำดูนะครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจจะเอามาใช้งานอะไรนะครับผม ก็ไหนๆก็ เอาสนิมออกแล้วก็ เปิดคมซะเลยนะครับ คมนะครับผม หลอดมัน ใหญ่ไปหน่อยนะครับอันนี้ คมนะครับเนี่ย แต่รับยากมากเลยนะครับ รับยากเพราะว่าเกสรมันอ่อนนะครับ รับเสร็จแล้ว เกสรก็เอียงไปเอียงมานะครับผมตั้งไม่ตรงแล้วก็มีหางเกสรอีกอะไรอย่างนั้นนะครับผม คมกิ๊บเลยนะครับเนี่ย โอเค โอเคครับก็ รับให้คมไปอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวผมก็เก็บไว้บูชาเหมือนเดิมนะครับผม โอเคไหนๆเราก็เก็บแล้วอันนี้ผมก็พยายามตากแห้งอยู่นะครับ รุ่นนี้ฝักเป็นไม้เสากุฏินะครับก็จะมีร่องรอย เอ่อแล้วก็เป็นไม้เก่านะครับ อาจจะเป็นอีกเหตุผลก็ได้ว่าความชื้นมันเกิดขึ้นเยอะ ก็เลยผมก็เลยตากแห้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ก็สวยงามครับ เล่มนี้ไม่ได้ขายนะครับผม อันนี้ผมเก็บไว้บูชาเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวทิ้งรูปนี้ไว้ดีกว่านะ ก็สามารถรับได้ครับ เครื่องรับผมก็มีขายนะครับ สนใจยังไงทักมานะครับ เปิดโคมเองท่านเปิดโคมเองได้ที่บ้านเลยนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งพาใครนะครับ แต่ก็ต้องฝึกฝีมือกันหน่อยก็ต้องใช้ระยะเวลา การฝึกฝนนะครับ กว่าจะทำได้นะครับผม แล้วก็สะบัดด้วยหนังนะครับ โอเค เอาเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ